ตงตงโพสต์ครั้งแรกหลังเกิดเรื่องที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเบสเลิกหนุ่มตงตงแล้วนั้นก็ได้มีกระแสต่างๆออกมามากมาย และยังมีคุณพ่อสมรักคำสิงห์ออกมาพูดเกี่ยวกับการเลิกในครั้งนั้น ซึ่งเวลาต่อมานั้นก็เกือบจะสามเดือนแล้วที่หนุ่มตงตงไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ล่าสุดตงตงได้โพสต์ครั้งแรกหลังมีเรื่องราวมากมายผ่านอินสตาแกรมของส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่ากงเอาไว้ตงจะมาหาบ่อยๆนะ กงไม่ต้องเป็นห่วงทั้งนั้นทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมเดี๋ยวจะมีคนมาทำบ้านให้กงกับม่าใหม่นะ ครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันเมื่อไม่นานมานี้ อย่างน้อยก่อนตงกลับกรุงเทพตงก็ยังได้เห็นรอยยิ้มและได้รับคำว่าโชคดีจากกง ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาขอบคุณกงสำหรับทุกอย่าง ตงจะไม่มีวันลืมหลังจากนี้ขอให้กงมีความสุข และเป็นกำลังใจให้ตงด้วย ตงจะมาหาบ่อยๆ